สวย นางเอกดังร่วมเก๊งลิซ่า BLACKPINK เที่ยวอยุธยาทำอิจฉาทั้งวงการ แม้ว่าจะเดินทางกลับไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดลิซ่า BLACKPINK ได้ออกมาโพสต์ภาพความประทับใจหลังจากที่ใกล้เดินทางไปเที่ยวไหว้พระที่อยุธยากับครอบครัวและเพื่อนๆ พร้อมด้วยพี่สาวคนสนิทอย่างเดียน่าฟลีโปนางเอกอิสระชื่อดังของวงการบันเทิงไทย โดยลิซ่าได้โพสต์ภาพเก๊งเพื่อนๆลงอินสตาแกรมสตอรี่พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า S A W A D E E K A และเดียน่าได้ออกมาโพสต์ภาพเดียวกันพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าอยุธยาจ๋าเรามาแล้วดีใจมากๆทริปนี้ได้มาไหว้พระและใส่ผ้าไทยกับเพื่อนๆเป็นสาวงามทุกคนเลยภูมิใจมากๆซึ่งผ้าไทยที่สาวๆใส่กันนั้นมาจากร้านของคุณแม่เดียน่านั่นเองค่ะ บอกเลยว่าเก๊งนี้สวยและน่ารักทุกคนเลยค่ะ ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมฝากแฟนๆให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม